เพจผู้แปลเคล็ดวิชามหาเซียน ถูกเพงถึงขนาดสั่งให้พยายามทุกวิถีทางเพื่อพลิกสถานการณ์ให้ด้วย แล้วเธอทำตามคำสั่งประธานเซี่ยว ไม่กลัวว่าฉันจะกินเหยื่อแต่ไม่งับเบ็ดหรือไง ฮึคนอย่างเขาชี้นิ้วสั่งฉันไม่ได้หรอก ฉันอยากมาเอง แล้วนายอยากกินเหยื่อไหม กลับไปบอกเขาให้เรื่องมันจบเท่านี้ ถ้ายังกล้ามารบกวนฉันอีก ฉันก็ไม่ถือสาถ้าต้องฆ่าทิ้งอีกคน ไอ้คนตายด้าน
เออจิตสังหาร ทางนั้น
เกิดอะไรขึ้น
ท่านอ๋องเจอนักล่าครับ ถึงมันจะซ่อนตัวไว้ดีมาก แต่เสี้ยววินาทีที่ท่านเปิดประตูเมื่อกี้ มีเสี้ยวจิตสังหารโผล่ออกมา
ไอ้คนตายด้าน คนโง่ เอ๊ะ เสียใจ ตอนนี้ก็สายไปแล้วย่า ฉันไม่ เอ๊ะ ค่อยน่าสนใจหน่อย จับเป็นนะ ฉันกำลังตามไป อะไร
ลือกันว่าจานอูชิงมียอดฝีมือคอยติดตามอยู่ เป็นเรื่องจริงซะด้วยแฮะ เออ ฮ่าฮ่าน้องแว่นจะไปไหนจ๊ะ วอนนักนะ ถ้าทำได้แค่นี้ กลับไปเรียนมาก่อนดีไหมไอ้น้อง เอ๋ สเปรย์พิษเชิงฮาวาแม้แต่หมูป่ายังไม่รอด ไอ้หมอนี่แค่สลบเองเหรอ เหรอ ไอ้หมอนี่แข็งแกร่งขนาดไหนกันแน่ เฮ้อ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  เสียดายจัง รูปร่างเย้ายวนใจแบบนี้ต้องมาตายด้วยน้ำมือฉัน
บ้าจริงๆ
เตรียมจะฆ่ามันแล้วเหรอ โง่เง่า โอ้ย คุณพ่อ ข่มขู่ชักจูงกับดัก วิธีการทำให้คนไม่สามารถพยองกับเราได้อีก ฉันสอนแกไปกี่ครั้งแล้ว ถ้าควบคุมคนคนนี้ได้ จานอูชิงก็เหมือนไร้แขนไร้ขา แกกลับคิดแต่จะฆ่าเขา ผมผิดไปแล้วครับผมรีบร้อนอยากแก้แค้นให้น้องเกินไป เฮ้อรีบไปทำไมจานอูชิงมันหนีไปไหนไม่พ้นอยู่แล้ว พรุ่งนี้หลังจากการประลองโควต้าสิ้นสุดทั่วทั้งไหตงจะตกอยู่ในกำมือของฉัน งั้นตาคนบึกบึนนี่คุณพ่อมอบให้ผมจัดการได้ไหมครับ ไป ผมจะสอบสวนเขาอย่างดีเลยครับคุณพ่อ เออ
ท่านอ๋องสงบใจไว้ค่ะ อย่าเพิ่งโกรธบนเรือมีผู้บริสุทธิ์อยู่อีกมาก ฉันจะไปช่วยถางเคอเองค่ะ วางใจได้เลย
เฮ้อ
ท่านอ๋องหัวเราะอะไรเหรอคะ
เปล่านี่ แล้วก็ ไปคัดชู่ซื้อเปี่ยวก่อน30รอบแล้วค่อยไปช่วยทางเคอนะ
คะ
ทุกคนส่งของขวัญไปหน่อยสิไม่งั้นจะหยุดไลฟ์นะ วันนี้มีงานประลองโควต้าที่ทั่วทั้งไหตงรอคอยฉันอุตส่าห์เสี่ยงตายเข้ามาเพื่อถ่ายให้ทุกคนดู เพจผู้ปลาเคล็ดวิชามหาเซียนอย่าลืมเข้าไปกดไลค์กดติดตามเพจผู้ปลากันด้วยนะครับ